หันดมยังอภยปริตังภานามาเส ยันดุนนิมิตตังอวมังกลัญจา โยจามนาโปสกุณัสสสัตโด ปาปะกะโหดุสุปินังอคันตัง บุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันดุนนิมิตตังอวมังกลัญจา โยจามนาโปสกุณัสสสัตโด ปาปะกะโหดุสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันดุนนิมิตตังอวมังกรัญจา โยจามนาโปสกุณัสสสัตโด ปาปะกะโหดุสุปินังอคันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันดุนนิมิตตังอวมังกลัญจา โยจามนาโปสกุณัสสสัตโด ปาปะกะโหดุสุปินังอคันตัง บุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันดุนนิมิตตังอวมังกลัญจา โยจามนาโปสกุณัสสสัตโด ปาปะกะโหดุสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันดุนนิมิตตังอวมังกรัญจา โยจามนาโปสกุณัสสสัตโด ปาปะกะโหดุสุปินังอคันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันดุนนิมิตตังอวมังกลัญจา โยจามนาโปสกุณัสสสัตโด ปาปะกะโหดุสุปินังอคันตัง บุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันดุนนิมิตตังอวมังกลัญจา โยจามนาโปสกุณัสสสัตโด ปาปะกะโหดุสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันดุนนิมิตตังอวมังกรัญจา โยจามนาโปสกุณัสสสัตโด ปาปะกะโหดุสุปินังอคันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันดุนนิมิตตังอวมังกลัญจา โยจามนาโปสกุณัสสสัตโด ปาปะกะโหดุสุปินังอคันตัง บุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันดุนนิมิตตังอวมังกลัญจา โยจามนาโปสกุณัสสสัตโด ปาปะกะโหดุสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันดุนนิมิตตังอวมังกรัญจา โยจามนาโปสกุณัสสสัตโด ปาปะกะโหดุสุปินังอคันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันดุนนิมิตตังอวมังกลัญจา โยจามนาโปสกุณัสสสัตโด ปาปะกะโหดุสุปินังอคันตัง บุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันดุนนิมิตตังอวมังกลัญจา โยจามนาโปสกุณัสสสัตโด ปาปะกะโหดุสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันดุนนิมิตตังอวมังกรัญจา โยจามนาโปสกุณัสสสัตโด ปาปะกะโหดุสุปินังอคันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันดุนนิมิตตังอวมังกลัญจา โยจามนาโปสกุณัสสสัตโด ปาปะกะโหดุสุปินังอคันตัง บุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันดุนนิมิตตังอวมังกลัญจา โยจามนาโปสกุณัสสสัตโด ปาปะกะโหดุสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันดุนนิมิตตังอวมังกรัญจา โยจามนาโปสกุณัสสสัตโด ปาปะกะโหดุสุปินังอคันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันดุนนิมิตตังอวมังกลัญจา โยจามนาโปสกุณัสสสัตโด ปาปะกะโหดุสุปินังอกันตัง บุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันดุนนิมิตตังอวมังกลัญจา โยจามนาโปสกุณัสสสัตโด ปาปะกะโหดุสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันดุนนิมิตตังอวมังกรัญจา โยจามนาโปสกุณัสสสัตโด ปาปะกะโหดุสุปินังอคันตัง สังขานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันดุนนิมิตตังอวมังกลัญจา โยจามนาโปสกุณัสสสัตโด ปาปะกะโหดุสุปินังอคันตัง บุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันดุนนิมิตตังอวมังกลัญจา โยจามนาโปสกุณัสสสัตโด ปาปะกะโหดุสุปินังอกันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ ยันดุนนิมิตตังอวมังกรัญจา โยจามนาโปสกุณัสสสัตโด ปาปะกะโหดุสุปินังอคันตัง สังขานุภาเวนะวินาสเมนตุ ชยันโต โพธิยามูเล สักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโย หิชยาสุชยมังคะเลอปราจิตปันลังเกสีเสปทวิโภค เร อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหตโตจะสุเยนทางพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโน กัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตวานาลพันตาเท ป ทาคิเน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปัฏฐิตังตุหังคิปเมวสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถา มณิโชติระโสยถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังรัตนัตยานุภาเวนรัตนัตยเตชะสาธุขโรคพยา
เวรา
โสกาสัตตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเตจะสาชยสิทธิทานังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพ คังวุฒิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรา
ขันตุสัพ
พเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรา
ขันตุสัพพเท
วตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต